ค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ ทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวสูตรนี้เน้นรูดวิ่งนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ น้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่มาติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกใหม่หรือว่าสมาชิกเก่านะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์นะคะ ก็แนวทางนะคะพี่ๆต้องบอกตรงๆเลยว่าแนวทางเดินไม่ดีนะคะสำหรับลาวพัฒนาแล้วก็ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ที่มาติดตามนะคะ ช่วงนี้แนวทางนี่เข้ายากมากๆเลยเนาะก็ย้ำเช่นเคยนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณมีเข้ามีหลุดปะปนกันไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ ชื่นชอบตัวเลขแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะคะพี่ๆหรือว่าเอ่อลองไปเปรียบเทียบนะคะกับอาจารย์ท่านอื่นดูได้นะคะพี่ๆว่าตัวเลขที่แอดให้นะคะ คือตรงกันกับแอดท่านอื่นหรือเปล่าเนาะก็ลองพิจารณาดูนะคะพี่ๆเดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะพี่ๆก็ย้ำเช่นเคยนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆน้องแอดได้เด่นไปที่ศูนย์นะคะ วันนี้ได้เด่นที่ศูนย์แล้วก็หกนะคะพี่ๆตัววิ่งตัวรูดวันนี้น้องแอดให้วิ่งรูดไปที่ศูนย์นะคะพี่ๆท่านใดชอบตามนี้ได้เลยเนาะสำหรับลาวพัฒนานะคะ ก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะพี่ๆไม่มาหลายงวดแล้วเนาะงวดนี้ก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะในตาราง เดี๋ยวมาดูตารางควบคู่ไปด้วยนะคะ ตารางวันนี้มีศูนย์มีหกนะคะ แล้วก็มีสามมีเจ็ดมีสองแล้วก็มีเก้านะคะพี่ๆเดี๋ยวมาดูตัวเน้นนะคะ เด่นที่ศูนย์กับหกเน้นไปที่ศูนย์หก ศูนย์สาม ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์สองนะคะศูนย์สอง ศูนย์ห้านะคะพี่ๆแนวทางวันนี้นะคะ ชอบตัวไหนก็ลองนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ ก็ขอให้แนวทางลาวพัฒนาวันนี้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะคะพี่ๆสำหรับคลิปนี้ขอให้ร่ำรวยทุกท่าน สวัสดีค่ะ